ใช้ความสามารถนี้เพื่อแลกกับความฝันอะไรคะ
กับผมมีอย่างล่ะครับ คือว่า อยากถ่ายรูป
ฮะ
คู่กันกับยายเพราะเป็นสัญลักษณ์ให้ลูกหลานในเบื้องบางที่ตาลมหายใจกว้านยังสิครับนี่แด้ตามึงหายายยั่งมันบ่ล่ะ
ความฝันคือสิ่งนี้
แค่นี้เอง
คุณตามองไปเห็นกรรมการผมใช่ไหมครับ
เห็นครับ
เห็นนะครับทางซ้ายมือตรงกลางทางขวา ทางไหนสวยสุด
โอ้มีบังบัง
ตาอย่าลังเล
ทางไหนสวยสุด
มีให้เลือกไม่มาก
คุณตานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ตรงกลางครับ
อันน่ะ
กราบค่ะคุณตา คุณตาปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
แปดสิบครับ
แปดสิบนะฮะ
แล้ววันนี้มากับใครคะ
มากับยายกับหลานกับเหลนครับ
คุณตามีหลานกี่คนครับ
หลานห้า
หลานห้า
ทั้งหมดนั่นละ ทั้งหลานทั้งเหลน
หลานเหลนรวมกันห้า
ห้าคน
ภรรยา คนกี่คนครับ
ภรรยาคนเดียว
อ้าว
อย่าเลยนะ
ต้องอย่างนี้
คบกันมากี่ปีแล้วครับ
หกสิบปีหกสิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้คบกันหกสิบปี
คุณอยู่ด้วยกัน ถึงหกสิบปีนี่มัน
คุณตาครับเคยมีวอกแวกไปชอบสาวบ้านอื่นไหมนอกจากยายบิ้งเนี่ย
ไม่ชอบไม่ชอบแน่นอน
เพราะ
เพราะใจตรงคนนี้อยู่นะ
อ๋อ
รักคนเดียวรักคนเดียว
รักคนเดียว
ไปชอบเขาได้ยังไงยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ว่าจังไง
อย่า
เขินอย่าเขิน
ไม่เอาไม่
เขินเขินบ่ต้องเขิน เล่าโลด
ตอนแรกก็เขาเขียนจดหมายมาก่อน
เดี๋ยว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 
คุณยายเขียนมาหาคุณตาก่อน
ยายบิ้งยายบิ้ง
ไวไฟเลย
ยายบิ้งไม่น้อย
เขียนมาว่ายังไงอะ
เพราะว่ารักอย่างนั้นรักอย่างนี้แหละ
นี่
เขียนตอบไหมเขียนตอบไหม
ก็เขียนเขียนตอบไปแล้วครับ
ตอบว่าไงคะ
ถ้าคุณรักพี่พี่ก็รักน้องได้เหมือนกันกับว่า
ถ้าน้องรักพี่พี่รักน้อง เขียนจีบกันอยู่กี่ปี
ไม่นาน
กี่อ่ะกี่วันอ่ะกี่เดือนกี่เดือน
เขียนข้างสองข้างแล้วก็พอ
พอครั้งสองครั้งเสร็จแล้วก็ขอแต่งงานเลย
มือหนึ่งสองมือก็เลยมาเว้ากัน
อ่า
ตกลงผู้เฒ่าผู้แก่ มาเว้ากันคุยกันก็ บ่มีเงินสิแต่ง
อ่า
พระเจ้าระบาด
อ๋อถ้ามีเงินสินสอดหน่อย
เขาเรียกสินสอดไหมคุณตา
เรียก
เรียกเท่าไหร่ครับ
แต่ไม่แพง
เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทเมื่อหกสิบสามปีที่แล้ว
หกสิบโอ้ยแพงนะอ่า
ห้าร้อยบาทตอนนั้นตามีเงินเก็บเท่าไหร่
ตาไม่มีเงิน
มีกี่บาท
ไม่มีสักบาท
ไม่มีสักบาท
เอาแล้วทำไงอ่ะ
คนเฒ่า
เออ
แล้วทำ
คนแก่เลยว่า เอาจังสี่สไปพระสันเอาจักสามสิบบาท
สามสิบบาท
ลดเหลือสามสิบ คือผมว่าเขาขอเป็นพิธีมากกว่านะแบบว่าจะได้แบบว่าให้พ่อแม่ไม่ผิดผี
อ่าใช่ใช่ ไม่ผิดผี
เอาแต่ผมเห็นเยอะนะว่าหลายๆคนสินสอดเยอะกว่านี้แต่อยู่กันได้ไม่ยาว
อืม ถูกต้อง
ครับ
แต่เนี้ยสามสิบบาทอยู่กันได้หกสิบสามปี
คือมันไม่ใช่เรื่องเงินเลย
ไม่ใช่เรื่องเงินเลยครับ
ก้าวข้ามเรื่องนี้ไปเลยอะ
ครับ
แล้ววันนี้คุณตามีความสามารถอะไรที่จะมาแสดงให้พวกเราดูคะ
ครับ
เป่าผุเป่าลูกดอก
เป่าลูกดอก
เป่าพลุลูกดอกความสามารถนี้เอาไว้ทำอะไรครับ
ครับ ยิงกบ
อ๋อไว้จับกบ
แล้วเป่ากบ
แล้วใช้ความสามารถนี้เพื่อแลกกับความฝันอะไรคะ
กับผมมีอย่างล่ะครับ คือว่า อยากถ่ายรูป
ฮะ
คู่กันกับยาย
รูป
เพราะเป็นสัญลักษณ์ให้ลูกหลานในเบิ่ง
อย่า
บางที่ตาลมหายใจก้อนยังสิกะนี่ได้ตามึงหายายยั่งมันบ่ล่ะ
โอ้ย
ความฝันคือสิ่งนี้
ขอแค่นี้เอง
ครับ
<laughs>
เฮ้ย
อ่ะ แค่นี้จริงๆ
โอ้
คุณตาเอามือปิดตาหน่อยอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูปิดตามือปิดตาไว้อ่าปิดตาหันหน้าด้านนี้หันหน้าด้านนี้เออแล้วมือปิดตาไว้อย่าแอบดูนะอย่าแอบดูนะ
อ่า
ครับ
ทีมงานครับทีมงานครับ
อย่ามองนะ
โอ้ย
น่ารักนะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
คุณตาครับเปิดตาได้แล้ว
ครับ
มองนี่นิดนึง
น่ารักอ่ะ
ชอบไหมครับ
ชอบครับ ชอบมากเลย
ชอบมากแล้วคิดว่ายายบิ้งจะชอบไหม
ไม่รู้ ถามยายบิ้งเอา
ถามยายบิ้งเอาเหรอ
ครับ
ยายบิ้งจ๋ายายบิ้งชอบไหมจ้า ยายบิ้งมาแล้ว สวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับนี่
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะคุณ
บ
นี่นี่นี่ยายบิ้ง
ยาย
ชอบไหมเนี่ย
ชอบ
ชอบ ไอ้เชิญครับ
เขินอย่าเขินยายอย่าเขิน
ยายบิ้งขา
จ้า
คุณตาบอกว่ายายบิ้งเขียนจดหมายไปหาคุณตาก่อนจริงหรือเปล่าคะ
จ้า
ชอบ
ได้นี่ครับเดี๋ยวคืนนี้
ยายเงาะเริ่มเขียนเลยเนี่ยวันนี้
เขียนเลยตอนนี้เนี่ยพิมพ์เลย
เขาขอเราเป็นแฟนเขาพูดว่าอะไร
เขาพูดว่า เอ้ยจะสิว่าจังไดนะ
ไม่เอาดิอย่าเขินดิ อยากรู้อยากรู้ว่าขอกันยังไงบอกเป็นแฟนกันนะเหรอหรืออะไร
เจ้ามากห้าข่อยบ่เจ้าจังสิมาขอข่อย
อ๋อรักเขาไหม
รัก
มากไหม
มาก
เท่าไหน
สุดหัวใจ
โอ้มีคำนี้มีคำนี้ด้วยอ่ะ
อะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดที่เรารู้สึกได้ว่าตาให้เรา
หัวใจ
โอ้
เอาอีกแล้ว
คุณตาคุณยายครับ หอมแก้มโชว์ได้ไหม
ได้
ใครหอมใครก่อนดี
หอมก่อนก็ได้
อ่า
นี่หอมก่อนก็ได้อะส่งจดหมายยังเคยส่งก่อน
ตา
ชอบจังหวะการล็อกคอเหลือเกิน
ทางรายการเนี่ย รู้สึกศรัทธาในความรักที่ยิ่งใหญ่ของตาและยายมากนะครับเราขออนุญาตเตรียมบางอย่างให้คุณตาคุณยายมอบให้แก่กันและกันแล้วก็ถือว่าเป็นเป็นมรดกของคุณตาคุณยายนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตทราบว่าคุณตาคุณยายไม่ได้ต้องการ นะครับ เรามีแหวนทองเกลี้ยงสองวงเพื่อเคารพในความรักอันยิ่งใหญ่ของทั้งสองท่านนะครับ นี่ถือว่าเป็นโชคดีของเรามากที่ได้เห็นจริงๆว่าความรักอันบริสุทธิ์และยิ่งใหญ่นั้นมีอยู่จริง ตาอยากบอกยายว่าอะไรครับ
อย่าเพิ่งตายนี้จากกันนะ ให้อยู่กันนานๆตลอดไป เท่าที่อยู่ได้ ลมบ่ล่ะ
โอ้ย
คุณยายครับอยากจะบอกอะไรตากล้องครับ
ฝ่าลุ่มหลังข้างฟังหนานี้จากกันเด้ออยู่น้ำกันนานๆเลี้ยงกันไปเท่าชีวิตเท่าชั่วชีวิตพุ่นละ
ว่า ว่าคือข่อยเว้า
เด้อตา
ครับ หักกันมาแต่ใดเท่าใดแต่ เอากันมาเท่าปานนี้ก็ ยังหักกันอยู่คือเก่านั่นละ
ไม่เกี่ยวกับรอบเอว ไม่เกี่ยวกับหางตา ไม่เกี่ยวกับคืนวันที่ผ่านไปจะอ่อนใจจะเพลียเหนื่อยล้า ถ้ายังอยากหาโลกในใจ ให้มันเจอ ไม่เกี่ยวกับเรี่ยวแรง ไม่เกี่ยวกับบ้านไกล ไม่เกี่ยวกับดวงดาวที่แวววาวสุขสกาวจะจริงแค่ไหน
เมื่อยก็ไป อดเอา ทนเอาซะแล้วเพราะว่าลูกหลานหลายเด้อ
คนคนหนึ่งเคยยืนมองไปบนฟ้ากว้างใหญ่ วันเวลาเวียนไปก็ยังมองฟ้าตรงที่เก่า ใครจะมองว่าเราเป็นคนชอบย้ำก็ช่างเขา คงมีดาวบางดาวตรอเรามองซ้ำบ้างใช่ไหม ให้ย้ำมันต่อไป ให้ฝันมันต่อไป จะงอกก็ช่างมัน อย่าหยุดก็แล้วกัน
รักเขาไหม
รัก
มากไหม
มาก
เท่าไหน
สุดหัวใจ
อยู่เคียงกันสักคนหนึ่ง
มีคำนี้มีคำนี้ด้วยอ่ะ
อะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดที่เรารู้สึกได้ว่าตาให้เรา
หัวใจ
โอ้
เอาอีกแล้ว
คนคนหนึ่งเคยยืนมองไปบนฟ้ากว้างใหญ่ วันเวลาเวียนไปก็ยังมองฟ้าตรงที่เก่า ใครจะมองว่าเราเป็นคนชอบย้ำก็ช่างเขา
ขอบคุณครับ ที่ได้แหวนนี่ผมดีใจหลาย กับเสีย ชูชีพ แล้วก็ รูปไทยผู้ที่หอดก็สร้างเขาหาเขาไม่เห็นเขาก็สิบ่ขึ้นหอดอยู่บ่ นี่เด้แม่กูนี่เด้พ่อกูเขาสิบ่ว่าอยู่บ่
ถึงงอกก็ช่างมัน อย่าหยุดก็แล้วกัน จะเปลี่ยวจะเดียวได้ไม่มีใครอยู่เคียงกายสักคนหนึ่งนั้นให้ใจมีฝันอยู่เคียงใจ สักวันหนึ่งนั้น ให้ใจมีฝัน อยู่เคียงใจ